ในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนา แต่สวยเดือดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเป็นเสียคอยขอฝากกับน้องฝากไว้ตรีโปรดสงสารปานี และเห็นใจ อ้อยนี่จากบ้านนา มาหาน้องหวังประกอบความรักสดใส ยามแต่น้องคนดี บ่เห็นใจหรือตีว่าอายยากจนคนบ่ มี อายจะหาเงินทองมาขอแต่งถ้าดอกแรงอายพร้อมจะไปขอขอบที่น้องคนดีตั้งตารอน้องจะรอวันนั้นวันวิวาห์ ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจด้วยแล้วกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอให้คุณพี่ร่ำร่ำรวยรวยนะคะ
ถูกหวยงวดต่อไปเลยนะ
ครับผม วันนี้ไม่ถูกไม่เป็นไรค่ะเป็นเพื่อนกัน ขอบพระคุณพี่สาวสวยๆนะคะยังไงอย่าลืมนักดนตรีด้วยนะคะพี่คะ
ขอบคุณครับ สักครู่นะ
อย่าลืมนักดนตรีต้องไปนะคะพี่คะ
สนุกสนานในช่วงจังหวะอีสานลำเพลินครับผมเดี๋ยววัยรุ่นรอสักครู่อันนี้เอาใจรุ่นใหญ่ก่อนนะ เหลือใจแค่หาแฟนก็บ่มีมาเสียฟอร์มเฮายังหนุ่มสามนี้คนพักอยู่ใส่เอาใจเต็มที่ตามมาปีอยากจะมีผู้ใจ คอยเนื้อคู่เจ้าโยกให้คนได้ทุนบ่ลอยมาได้ก็บ่ได้ดักใต้ตกเหนือลงมาเหนือใจ หาแฟนบ่ได้เปรียวใจนอนแรม เมื่อบุญมาดานได้พบอายสาวเฒ่าอายุเจ้าสี่สิบปลายไฟยังแหงงามสำเขาสาวเจ้าปากแดงเด่นยามน้องแต่งเสน่ห์แห่งแห่งใจ สาวสำนี้สี่สิบปีน้องยังจบอ่านได้คบน้องต้องเป็นสาวขึ้นไว้โตสงามโสภาก็สาวได้บุญพลายคือใจพักน้องสาวเจ้า ถ้าหรือไม่โตอายละเจ้าไม่เต้าพุ่งสุดเต้าไว้เพียงผูกเอ้าวาสนาน้ำหายเฮา ทำสาวเท่ากันบ่ได้เจ้า อกคงเต ตาย แล้วก็แม่ห้างมหาเสน่ห์เดี๋ยวจัดให้นะพาแนะนำมารอ สักครู่แล้วกันได้ฟังแน่นอนนะฮะ
เดี๋ยวใจเย็นๆสำหรับแม่ห้างด้วยแล้วกันนะคะ เฮ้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 
เมื่อบันดาลได้พบอาสาเท่าอายุเจ้าสี่สิบปลายไฟยังแห้งน้ำสำโลสาวเจ้าปากแดงแดงยามน้องแดงเสน่ห์แท้ใจ
เป็นภาพบรรยายเลยนะครับ
สาวสำนีสี่สิบปีน้องยังโจงอางแอบชมน้องตอนที่สาวคุณไทยเจ้าคงจะงามโสภาสาวใหญ่คุณหาคือใจทั้งน้องสาวเอา ทางเรือใหม่ตัวไอ้ต่างไม่เอาเอ้าโค้งสุดแสนละเมื่อได้แข่งถูกเต้าเอาว่าเต้า เต้าลงมันสาวเอาบ่ได้เดา โอ้พบแต่ตายขอบคุณสำหรับสายเด้าสายเด้าของเราด้านหน้ารถแห่ด้วยกันนะ
เฮ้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 
มีเอวใส่เอวมีนมใส่นมครับผมคน
อ่ะหลบรถด้วยนะคะ
คนไหนมีไข่ใส่ไข่นะ
โอ้โห ไหนใส่ไข่ให้ดู
คนไหนตูดใหญ่ใส่ไปเลยจ้า
อ่าระวังรถด้วยนะคะระวังรถด้วยนะคะ อ้าวจะให้สำหรับแม่ห้างมหาเสน่ห์จ้ะ
คนไหนขอแล้วไม่เด้าขอให้หมดอารมณ์ทางเพศนะ
โอ้โห รีบเด้าเลยรีบเด้า
ลือใจจังจือห่างจังเต็มตาหลดนั้นนาอายุเอาไว้หลุดสาวสองหน้าตาหน้าตาเด็กมีเสน่ห์ก็ขอบลืมเคยเข้าพอก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
เจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
เจ้าจังที่รักพิมพ์ใจมองใจแล้วก็ดูบวกพันไฟไว้และนอนเอาไปนับพันพวกพันลายดีไม่ห่างมาสดีดีกว่าสาวๆเรียนบอ
ไม่ห่างอย่างเจ้าเจ้าก็สาวนักเรียนมอ
โอ้โนอายุโตเท่ากันสาวไม่ห่างคนงามทำให้เอ่ยเมื่อมีแฟนก็ตามมาธรรมดาละคืนแล้วนะเอ้ยแล้วไม่พอพอว่าจะกับสังตั้งใจแล้วเอาใจไว้กับพวกฟังเด้อน้องเอ๋ยอายคือไม่เออคนไทยสบายใจเพียงใจหุ่นหุยพอสี่สิบไม่โชว์ดูก็หุ่นอ่อนเป็นไม่ห่างแต่พอได้ห่างมือพอจบงานคงมากพอกับพี่ในน้องก็เลยนิยม
นิยมนิยมพี่แสนนิยม
แรงอยากลองอยากจองคุยงานศพแม่ห้างกับสาวตาคุณเป็นหนึ่งในนั้นแล้วแก้วตาทุกปีราคีผ่านมาไม่เป็นปัญหาใดๆเลย อาคำเออเขาว่าสาวแม่ห้างนางที่ดาวมีดีคือสมบัติตามาเป็น
เยอะ โอ้หักไม่กล้าเมาพวง ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นตื่นละไม่มีมีละไม่คนละพวกรู้ว่าสม แอบรักคนอื่น ตื่นเช้ามาทาปากแดงเล่นน้ำไอเพลงเพลงเรื่องเบื่อละพวกเพียงกี่โล คอยส่องอาทุกเช้า อับลมลงเฟซหัวใจก็เป็นมันไหวมาคนโลก กดหัวใจเข้าไปส่องแฟนหัวใจกันลอยโอ้ยตายตายตายตกตั้งนานมันน้องมีแฟนแล้ว โอ้หักน้องหัวน้องหัวน้องหัวหัวน้องมันหลอก ใจฉัน จะบอกเธอว่า เองรักคนน้อยคนน้อยเป็นคนกับตัว ไม่ว่าไม่น้อย เป็นพอรักใคร ในลาเธอคนเดียว ที่อ่อนอ่อน ยอม ไม่ได้เจ้าชู้แล้วก็ไม่ได้
ตั้งแต่ตอนจนเอาหน้าสู้ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้ เศร้า
ครับตอนนี้ถึงวัดแล้วนะครับ วัดนี้ก็มีช้างนะครับเมื่อก่อน แต่เดี๋ยวนี้ล้มไปแล้วนะครับเป็นช้างของ หลวงพ่อนะครับ สีดอสมชายนะครับ เป็นของหลวงตาแต่หลวงตาท่านมรณภาพนานแล้ว
อ่ะช่วงนี้ก็เตรียมตัวตั้งขบวนรอเลยนะฮะเดี๋ยวเราเริ่มครับผมครับ
ครับวันนี้ขบวนช้างแห่องค์กฐินประธานประธานกฐินสามัคคีก็ได้ตั้งขบวนในองค์อุโบสถเชิญได้เข้าในองค์อุโบสถนะครับขบวนกฐินก็จะได้แห่เวียนทักษิณาวัดองค์พระประธานเป็นที่พี่น้องเจ้าภาพผ้าบรีจีวรไปห้าร้อยบาทถือผ้าไตรไปแห่เวียนทักษิณาวัดในช่วงนี้เลยหลังจากเก็บของประธานกฐินแล้วก็เป็นคณะประธานอุปถัมภ์โดยการนำของท่านนายอำเภอโชคชัยชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอโชคชัยได้แห่เป็นช่วงที่สองนะครับ
ไปเข้าประตูหรือว่าเข้าตรงนี้ นี่ครับมาถึงวัดคนก็เยอะอยู่ ร่มรื่นนะครับต้นไม้เยอะ
บอลบอลไปเอาไม้มาที่จะบอกเขาไปเอาไม้มาที่ ถือถืออองอองมาช่วยถือเนี่ย ถือออมโบสถือออมโบสลงเลยลงเลยพากันลง ไม่ต้องออมโบสถือไว้ถือไว้ โอ้ไม่มีก็รู้จักคนเลย
ดูครับคนเยอะอยู่ครับ
อ้อมโบสตรงนี้ตาเนี่ยมันก็ตั้งรอมันจะอ้อมไปเลย ตามันจะอ้อมไปนี่เลย
ครับ
ตอนนี้ตรงนี้นะ ตาอ้อมอ๋อครับ
รถก็ไม่ได้ลงแห่ด้วยบ่
ฮะ อันอันนี้ ไปตามมุสลาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวคอยไปตามมุสลา
มัคคณายกเทศขอ เครื่องบูชา ที่อยู่บนกุฏิหาตัวที่ผูกต้นไม้เขียนหัวเข่า สี่ตัวมาตั้ง ในกฐินไฟ คู่โบสถ์ด้วยนะครับ
ฮะ อย่าไปแต่ว่ามันต้อง ไปเลยก็ได้ เออไปไปเลยไปไปเลยมันต้องหลายคนน่ะ บาทน่ะบาท
มี น่าจะเป็นผู้นำชุมชนนะครับ ที่มองไปเห็นเต็ม
แก้นี่แก้แก้แก้
ทางตำบลน่าจะมาร่วมร่วมขบวนเนาะน่าจะมาร่วมขบวนแห่นะครับ
ก่อนก่อนแก้ธงแก้ธงนี่แก้ธง
ดูเดินครับ น่าจะเป็น น่าจะเป็นผู้นำ น่าจะทั้งตำบลมีกี่หมู่บ้าน น่าจะประมาณนั้นแหละครับ เพราะว่าเยอะมากครับ หรือว่าจะเป็นของอำเภอเลยก็ว่าได้มั้งเยอะมาก เฉพาะผู้นำนี่น่าจะเป็น
ครับในโอกาสนี้ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณท่าน
หลายร้อยนะครับ อืม
พระครูปริยัติธรรมชัยด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดกุดจอกใหญ่พระภิกษุสงฆ์วัดกุดจอกใหญ่ทุกรูป พระคุณท่านพระภิกษุสงฆ์สามเณรจากอารามต่างๆพระอาคันตุกะที่ได้มาร่วมงาน ก็ขอกราบนิมนต์ถวายฉันพระทาหารเพลที่ต้นวัดโรงสงฆ์
ครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะคร
ห้องโถังของร่มไทร
บขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่เข้ามาชมเข้ามาพูดคุยทักทาย
ศาลาการเปรียญนี้นะครับในโอกาสนี้ก็ขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณท่านและคณะสงฆ์
นะครับวันนี้ก็ช้าง วัฒนธรรมทีมงานหนุ่มเสกนะครับพ่อเสกแล้วก็พี่ขวัญนะครับได้มาร่วม
พระภิกษุสงฆ์ พระเดชพระคุณท่านพระครู สมุเพียวอาจารย์เลี้ยงโถเจ้าคณะ
ขบวนแห่องค์มหากฐินนะครับ
ตำบลยะลมในพัทยาท่านเจ้าอาวาส
ก็ขอให้กุศลผลบุญนะครับที่
วัดยะลมคณะสงฆ์วัดยะลมคณะสงฆ์วัดพัทยาวัดต่างๆที่ได้มา
พ่อปลายหนุ่มเสกแล้วก็พี่ขวัญนะครับได้มาร่วมในวันนี้นะครับ ขอให้เป็นอานิขออานิสงส์ผลบุญนี้จงหนุนนำให้กับ
ร่วมงานพระคุณท่านพระธรรมตุกะทุกรูปขอกราบนิมนต์
เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เข้ามา
เข้าสู่ต้นวัดโรงสงฆ์นะครับขอกราบนิมนต์นะครับ
ชมนะครับเข้ามาดูเข้ามาพูดคุยทักทาย เข้ามาเม้นนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ไม่มีคำว่าเจ็บ ไม่มีคำว่าจนนะครับ ไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครนะครับ ขอให้เฮงตลอดปี ขอให้ดวงดีตลอดไปนะครับ ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทุกท่านทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม